พากินพาเที่ยว by Jenie Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เจนนี่มากับทรงผมใหม่นะคะ แบบเลิศเรอ perfect นะคะ เป็นไงคะ เข้ากับเจนนี่ไหมคะเพื่อนๆ ไม่ได้มาโชว์ทรงผมนะคะเพื่อนๆ จะมาโชว์การกินค่ะ จะชวนเพื่อนๆมากิน ซุปหน่อไม้ดองค่ะ หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่า ซุปหน่อไม้ส้มนะจ๊ะเพื่อนๆ มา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 ทานด้วยกันนะคะ นี่คือซุปหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆนี่นี่ซุปหน่อไม้ดองนะ แล้วก็มีผักอย่างที่เห็นเลยค่ะถั่วพูมะเขือ ผักชีลาวนะคะ อาจจะไม่เห็นเนาะผักชีลาวแล้วก็ มะเขือพวงนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกยาวๆอย่างนี้นะคะ กินอร่อยดีค่ะ แล้วก็มีปลาทอดนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นปลาทะเลเนาะปลาแห้งนะคะ ปลาทะเลที่เป็นกลมๆอะค่ะ เราไปทอดนะคะ แล้วก็มีแหนมใบมะยมนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แหนมหมูใบมะยมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย ข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ไม่พูดมากค่ะ กินเลยค่ะทำการกินด่วนเลยค่ะ หิวมาก หิวจริงๆ นี่อย่างเออ ซุปหน่อไม้เลยค่ะ ซุปหน่อไม้ใส่มะเขือพวงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ซุปหน่อไม้ดองนะ ซุปหน่อไม้ดอง อืม อืม อืมแซ่บมาก อืม แซ่บเลย อืม แซ่บสุดๆ อืม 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 ฟินมาก นี่แหนมนะคะเพื่อนๆวิอร่อยอ่ะ ซุปหน่อไม้อร่อยมาก ซุปซุปหน่อซุปหน่อไม้ดองนะคะ นี่ แหนมใบมะยมค่ะ อืม ถั่วพูเลิศๆ อืม อืม ฟินมาก อากาศร้อนค่ะวันนี้ พอตอนเนี้ยบ่ายๆมาเนี้ย เริ่มครึ้มแล้วค่ะ แต่เมื่อเช้านี้ร้อนมาก ร้อนตับจะแตกค่ะไปทำงาน ร้อนมาก หายใจไม่ออก เพราะใส่แมสทำงานเนาะ เพราะใส่หน้ากากค่ะทำงาน อืม ร้อนสุดๆ ได้ยินว่า เขาประกาศนะคะว่าเริ่มจากวันจันทร์ จะไม่ต้องใส่แมสแล้วค่ะเพื่อนๆ นอกจากคนที่แบบว่า ขึ้นรถไฟรถ ขึ้นรถรถโดยสารประจำทางนะคะ ต้องใส่นะคะ แต่ว่าถ้าเดินตามถนนหรือว่า หรือว่าแบบว่าไม่เจอคนเยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่แมสอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นรถไฟรถทัวร์น่ะ หรือรถบัสอะไรอย่างเงี้ยรถโดยสารประจำทางนะคะ ต้องใส่นะคะ อืม แต่ไงเจนนี่ก็ใส่ตลอดแหละค่ะเพราะกลัวค่ะกลัวติดเนาะ อืม ฟินมาก รสอ่ะ ดูซุปหน่อไม้ส้มอือหือ อืม อืมฟิน แหนมใบมะยมแบบ อืม เราซุปหน่อไม้แซ่บมากพอดีเป๊ะ อืม อืม กินกับพริกก็รสอร่อย ดูใบชะอม เจนนี่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อการทำนี้นะคะ ซุปหน่อไม้ดองนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ลงลงลงให้ดูเนาะ เจนนี่ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ด้วยค่ะจะเผื่อคนอยากทำตามอะไรอย่างนี้เนาะอร่อยค่ะ อร่อยมากสูตรนะ อืม ทำง่ายมากๆ แล้วก็ ทำไม่ต้องไม่ทำนานค่ะทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ซุปหน่อไม้ดองเลิศๆ อืม อืม อืมเลิศมากปลาแห้งอืม เข้ากันอ่ะ อืม อืม สะใจมาก อาหารอีสานคือสุดยอดแล้วค่ะ อร่อยจริง อืม อืม ฟินอ่ะ อร่อย อร่อยมาก เลิกงานมาเหนื่อยมาเจออาหารอีสานเข้าไป อู้สุดยอด มีพละกำลังขึ้นมาทันทีค่ะเพื่อนๆ แหนมมะยมก็เลิศ อืม อ่ะฟิล์ม อร่อยมาก อืม เดี๋ยวเจนนี่จะกินคำสุดท้ายแบบยั่วๆให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆคำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายยั่วๆนะจ๊ะ ดูนะคะเพื่อนๆยั่วๆเลยจ้าคำสุดท้ายนะคะ หิวกันไหมล่ะเพื่อนๆหิวตามมาสิรู้นะ ทำง่ายๆค่ะมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ นี่ดูนี่ค่ะ อืม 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 อร่อยมากอย่างนี้เลยยกนิ้วให้อย่างนี้เลยค่ะ อาหารอีสานสุดยอดจริงๆค่ะเพื่อนๆ แซ่บหลายหลาย สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่อยากทำตามนะคะเจนนี่ก็มีคลิปนะคะเดี๋ยวเจนนี่จะลงคลิปให้เนาะ ถ้าเพื่อนๆหิวเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยค่ะเพื่อนๆซุปหน่อไม้ดองนะคะแบบยั่วๆค่ะ หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่า ซุปหน่อไม้ส้มนะจ๊ะเพื่อนๆเจนนี่ขอฝากช่องของเจนนี่นะคะเพื่อนๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เจนนี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนนี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย